ฮัลโหลทุกคน วันนี้เป็นคืนนี้เป็นคืนก่อนเดินทางนะคะ <laughs> ก็ พรุ่งนี้ flight ของเราเป็นตอนเช้า เป็นตอน8โมงเช้าเลย เราจะตื่นประมาณตี 4:50 ตี 5เพื่อจะมาเตรียมตัวแล้วก็เช็คทุกอย่าง เตรียมไปนะคะ วันนี้เราร้องไห้ไปนะทุกคน <laughs> ไม่มีใครรู้ แต่ว่าแบบตอนที่เราขับกลับมาบ้านอยู่อะเพราะวันนี้เราออกไปข้างนอกไปเจอเพื่อนใช่ปะ แล้วก็ร้องไห้เว้ยตอนแรกก็แบบไม่คิดว่าจะร้องไห้ เพราะว่าทริปเนี้ย แม้ว่าเราจะเครียดอะ มันก็เป็นทริปที่เราตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราชอบอเมริกาใช่ปะเราก็แบบตื่นเต้นที่จะไปอยากไปสนุกอะไรประมาณเนี้ย พอถึงเวลาจริงอะในเมื่อเราไปคนเดียวเราก็แบบ เราจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ซึ่ง ครีมเป็นลูกคนเดียว อยู่กับพ่อแม่มาตลอด เดินทางไปไหนก็ไปด้วยกันทั้งครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ครีมจะแบบ ออกไปคนเดียวจริงๆ ที่ครีมคิดอยู่คือวันแรกอะครีมน่าจะเครียด ไม่ก็วันที่สองน่าจะเครียดที่สุดแบบอาทิตย์แรกช่วงปรับตัว แต่พอทุกอย่าง ดีขึ้นก็ขอให้ ไปได้ราบรื่นเนาะ ขอให้สนุก คิดว่าน่าจะสนุกแหละ แต่ว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่กังวล คิดว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าก็เราก็ตื่นเต้นที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็document ให้ทุกคนดูนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 5ครึ่ง ก็คือ เรากำลังเตรียมออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ นะคะ ก็ตื่นมาตอนประมาณตี 4:50แล้วก็มาเตรียมตัวเก็บกระเป๋า แล้วก็แบบ power bank นู่นนี่นั่น เรียบร้อยนะคะ
I know you still remember. You can't run away again. I wanna stop this false escape, but it's too late. I fear this is it.
มัน หนีหนูอ่ะ มันไม่รักอะแม่แมวไม่รักอะ
Oh, please help me conceive.
A new idea of you, a new idea of me.
ตอนนี้ครีมอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินของ Japan Airlines ก่อนนะคะ วันนี้คุณพ่อมาส่ง ค่ะ
เออแม่เนี่ยลูกกำลังจะเข้าไป
เราผ่าน Immigration มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเข้ามาเราจะรอไปที่ gate ของเรา อันเนี้ยครั้งล่าสุดที่เราเดินทางอะ Duty Free คือแบบปิดหมดเลยใช่ปะแต่ครั้งนี้มันมีแสงสีแล้วทุกคน มันไม่ได้เหงาหงอยแล้วอะ ว้าว เพราะว่าช่วงนี้คนเขาเดินทางกันเยอะเนาะ ก็เลยเหมือนแบบโควิดมันก็เริ่มซาลงแล้ว คนเขาก็เลยเดินทางกันด้วยแหละ เขาก็เลยแบบเปิดเมืองกันนะคะ แต่ว่าเราก็อยู่คนเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม่มีคุณพ่อคุณแม่ให้ดูแลพึ่งพา boarding เราจะเป็นตอน 7:40 เนาะ ตอนนี้ประมาณ 6:20 ก็คืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปที่ lounge ของ Japan Airlines แล้วก็มันใกล้ๆกับ gate เรา ตรง G อะไรสักอย่าง เดินทางคนเดียวครั้งแรกนะคะ สุดยอด เรากำลังเดินหา lounge อยู่นะคะ ก็คือว่าหิวแล้วก็มีอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งก็เลยคิดว่าไปนั่ง lounge ก่อนน่าจะดีกว่า แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เราใกล้ถึง gate แล้วแต่เราหา lounge ไม่เจอทุกคน โอเค เรามียัดแผนที่ไว้อยู่ข้างหลังกระเป๋าแป๊บนึงนะ โอเค เดินกลับค่ะ เราเก่ง เราเจอแล้ว
A broken down old staircase, beating pictures at ease.
นี่เราไปต่อคิว เอาเป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่มากินนะคะ เป็นสำหรับอาหารเช้าเลย แล้วก็เอาเชคสลัดมาด้วย พร้อมกับน้ำเปล่า <laughs>
Going far from the new you, but closer to memories. It's not a bad new feeling, but it's tearing apart
อย่ามองตรงนี้
the inside of the streaming service you at the front of my heart.
ทุกคนแม่เราไม่ได้มาส่งแต่ว่าแม่เราร้องไห้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้า immigration มา คุณพ่อโทรไปหาแม่แล้วคือ แม่ร้องไห้จากลากับลูกครั้งแรกแปลว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่มี attachment issues นะคะ พ่อแม่แล้วก็ติดเราเหมือนกัน
Oh, please help me conceive a New idea of you, a new idea of me. Inside this or inside this.
What I see, dreaming with both eyes open, memories on a factory belt conveyed through the present to sometime when I dream again. In that brief period of darkness, without the light through which my eyes give, I hope those motion pictures remain. Living like plasticine snow globe figurines in a delicate dome of a sovereign state, waiting for me to shake once more. I don't know when I'll return, and if by then the house we lived in still stands, if the trails we walked still exist, if the words I wrote still mean anything to us. But I won't erase the dream. I won't erase until I open my eyes and dream again. Patiently wait.
ที่เราบินอยู่ก็จะเป็นJAL นะคะ แล้วก็นั่งเป็น 11A Business Class แบบนี้นะคะ ฮัลโหล เราไม่เคยนั่ง JAL Business เหมือนกันเนาะ มันก็มี compartment อะไรของมันอยู่ เราก็จะได้มาส่องด้วยกันนะคะ นี่คืออะไรคะ เราไม่รู้ ที่เขามีให้ก็จะมีเป็นหูฟังนะคะ เอาไว้ดูหนัง อันนี้น่าจะเป็นผ้าห่ม แล้วก็มีเป็นถุงแบบ น่าจะเป็นพวกแบบแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นอาหารที่เราเลือกนะคะ อาหารญี่ปุ่น นี่ เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น main dish จากเมื่อกี้นะคะ มันจะมีซุปแล้วก็ปลามั้งมันเขียนว่า fish อะ แมว นี่เรากินละ มีขนมนะคะ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน น่าจะเป็นมูสชาเขียว ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะบ่ายโมงแล้ว เขาก็คือแบบเสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วก็เสิร์ฟขนม สุดท้ายก่อนที่จะเตรียม landing นะคะ ที่ญี่ปุ่นนาริตะ อยู่บนเครื่องบินครั้งนี้มีแต่คนคิดว่าเราเป็นคนญี่ปุ่น มาคุยภาษาญี่ปุ่นกับเราแล้วเราก็ไม่เข้าใจ นี้ขึ้นเครื่องต่อนาริตะนะคะ Oh my gosh เหนื่อยมาก ตอนนี้จะขึ้น flight จากนาริตะไป LAX แล้วนะคะ
ก็คือเรา แบบ นอนไม่หลับเนาะก็ <sighs> หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จไป ครีมนอนไปประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับแล้วแล้วก็แบบ เราก็คิดถึงพ่อกับแม่ว่าแบบ เราหายไปตั้งนานเราจะโอเคไหมแบบ เราไม่เคยห่างพวกเขาแบบนานขนาดนี้ไงแล้วมันก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนติดบ้านติดพ่อแม่ แล้วแบบ ที่เรามาอเมริกาเนี่ยเราก็อยากมาเอง แต่ว่าแบบ พอแบบมาจริงๆก็รู้สึกแบบหลายๆอย่างก็ตื่นเต้นใช่แต่ว่าเราก็กังวลแบบ เครียดมากเลยแบบปกติเวลาที่เราบินต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็มักจะมี พ่อแม่เราอยู่ด้วย เขาก็จะแบบอยู่ข้างๆแม่เราก็จะแบบ อยู่ตรง ล็อกข้างๆของเราเวลาที่เราอยากแบบเจอหน้าแม่เราก็แค่แบบเปิด ลงมาเราก็ได้เจอแม่เราแล้วพ่อเราก็จะอยู่ อีกด้านหนึ่ง แบบเขาก็อยู่ใกล้ๆไงเวลาที่เราเดินทางปกติ แล้วพอเรามานั่งเครื่องบินคนเดียวแล้วก็ <laughs> คิดถึงตอนที่ เดินทางกับ
คุณพ่อคุณแม่ ก็มีกังวลหลายๆอย่างกังวลว่าแบบ จะกลับมาปลอดภัยไหม ไปถึงจะทำอะไรถูกไหม กลัว jet lag อะไรประมาณเนี้ย ไม่เป็นไรคือ แข็งแรงไว้แข็งแกร่งไว้ไม่เป็นไรเราโอเค รีวิวแบบเศร้าๆนิดนึง <laughs> โอเค ก็อันนี้ก็เป็นจอข้างหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ตรงนั้นเป็นที่วางแบบเท้าได้ อันนี้ก็คือยืดได้ตรงเป็นที่นอนเลย อันนี้ก็คือ ที่ปรับได้เนาะ จึ๊ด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 อันนี้ก็ปรับเป็นที่นอนได้ ปรับเป็นที่แบบเอนหรือปรับเป็นที่นั่งตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่กั้นระหว่างกับอีกคนนึง ก็คือเครื่องนี้จะไม่เหมือนกับเครื่องที่แล้ว ตรงที่เครื่องที่แล้วมันจะเป็นแบบที่นั่ง1 2แล้วก็1ใช่ปะแต่อันนี้จะเป็น2 3 2ตรงที่ครีมนั่งอยู่ก็จะเป็นตรงที่มีแบบ3คนตรง center เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนแบบอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วครีมก็นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วมันก็จะมีอีก2ที่นั่งข้างๆ อันนี้ก็คือปิดกระจกเอาไว้แบบคนแปลกหน้าอะไรประมาณนี้ก็ปิดได้ความส่วนตัว หันมาด้านนี้ด้านซ้ายก็จะเป็น ที่เก็บของนะคะ ก็จะมีไฟมีที่เสียบหูฟังอะไรด้วย ก็มีหนังให้เลือกดู ก่อนหน้านี้ครีมดู Ocean's 8 ไป มันเป็นหนังที่เราชอบแบบดูซ้ำๆอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวรีโมทที่ช่วย control จอ นะคะ เต็มไปหมดเลย
Area and keep appropriate distance from other travelers. 引き続きご案内いたします。本日、日本に入国予定のお客様へ、厚生労働省から日本にへ検疫アプリ、マイ
โอเค เราผ่าน custom มาแล้ว เรามาเอากระเป๋าแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ LAX เป็นอย่างนี้ Oh my gosh เครียด Oh my gosh น้อง น้องบุ๋มอะ